ปีพ.ศ. 2029 นะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าติโลกราชนะครับ ในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งราชอาณาจักรล้านนาในสมัยนั้นนะครับ 38 นะครับ โดยพ่อขุนศรีจอมธรรมเป็นประจำทุกปีนะครับ หลังจากนั้นการด้านการท่องเที่ยว บนพื้นฐานแนวคิด 3 ประการนะครับ ได้แก่อันที่ 1 เป็นการต่อยอดอดีต โดยมองกลับ
การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นายกเทศมนตรีเมืองพะเยา
นี้ชื่อวัดติโลการาม พญายุติเสติราชเป็นคนสร้าง นะครับ แล้วก็ การสร้างนี้ต้องขอพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าติโลกราชนะครับ ไม่ได้ว่าสร้างสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะครับ เนี่ยนะครับ ขอบรมราชานุญาต นะแล้วก็ หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บก็เลยใช้ชื่อของพระนามของพระเจ้าติโลกราชเป็นชื่อวัด
ใส่ความรักลงในแผ่นดินพะเยาด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาข่าวว่าเราจะทำอะไรที่เมืองพะเยาเนี่ยก็มีพวกประชดประเทียดเสียดสีนะครับ พวก อวดรู้อวดเก่งนะครับ พวกสารพัดซึ่งเราก็จะต้องผ่านในการทำงานใหญ่ นะครับ ทุกงานไปนะครับ แล้วคนที่ผจญกับความ วุ่นวาย ความเดือดร้อน ความ นะครับ กับผ้านี้เป็นฝ้ายธรรมชาตินะครับประกอบ
หอการค้าได้ตังค์รวย ประชาชนทั่วไปขายของที่ลึกรวย ท่านจะเอาอะไร ผมถามท่านจะเอาอะไร ท่านไม่มีความรู้ท่านไม่ควรเสือก นั่นคือ
นะครับ อันนี้เป็นแบบที่จะทำให้เห็นภาพนะครับ ก็เลยออกแบบมาเป็นลายเส้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแบบที่คิดว่าน่าจะทำให้คนได้เข้าใจภาพมากที่สุด และแบบนี้ก็ไม่ได้แบบ สำเร็จ 100% ที่จะ สร้างนะครับ เป็นเพียงแบบตุ๊กตาร่าง นะครับ
มันอาจจะเก่งกว่าผมนะไอ้เจริญมาจะมีลูกศิษย์ต่อไปที่เก่งกว่าเจริญเนี่ยมันก็สืบทอดต่อเมืองพะเยาของเขาในการสร้างสรรค์ที่เป็น ความร่วมมือกันระหว่างนักประวัติศาสตร์ที่เขามาทิ้ง ความคิดร่วมสมัยที่เขามาทิ้งดังนั้นเขาจะมุ่งไปสู่ยังการอู้ถึงประวัติศาสตร์นักขึ้น หลังจากที่เขามีจุดขายแล้วเขามีจุดดึงดูดคนแล้วประวัติศาสตร์มันเริ่มเข้าไปอู้นักขึ้น คือคนหันความยิ่งใหญ่ของภูกามยาวเขา นักขึ้นนักขึ้นนักขึ้นมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยนำไปสู่ยังเขาขายได้ทุกอย่างตอนนี้